น่อยนะ เราไม่มีโอกาสจะรู้เลยว่า กระสุนจะปลิวมาจากข้างไหน ฝ่ายตรงข้าม หรือว่าพวกเดียวกับเราก็ตามทีเถอะ ครับผม
อุ้ย
อ้าวพอดอกมะลิทำอะไรอยู่น่ะ
ต้มข้าวต้มให้ฮิเดโกะอยู่ครับ ดูท่าทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แม่ได้ยินเสียงโอกอากอะลูก
ครับ เป็นลม
เอละลายยาหอมไม่กินสักหน่อยดีไหมคะ
ผมว่าจะไปรับหมอมาตรวจอาการน่าจะดีกว่านะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะ
อ้าว
อ้าว
นี่ฮิเดโกะ คุณลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ
นอนอยู่มันไม่ค่อยสบายตัวนะคะ ให้ฉันทำเองดีกว่านะ
หนูก็ไม่ควรลุกมานะลูกนะไปนอนเถอะปะ
บอกแล้วไงไม่เชื่อ หุงข้าวต้มแค่นี้ง่ายนิดเดียวเองเดี๋ยวผมทำเองดีกว่า
นี่ พาแม่คนนี้เข้าไปนั่งรอข้างในก่อนดีกว่าเดี๋ยวทางนี้นะฉันจัดการเองมาเถอะปะ มาลูกปะ
แม่ออน
ค่ะ
แม่ว่าท่าทางมันไม่ดีนะลูก
ไม่ดียังไงเหรอคะ
ก็มันโอกอากเนี่ย แม่เห็นแม่อังจะ บ่นน้ำลายปิ๊ดๆเป็นน้ำเนี่ยข้าวปลาก็ไม่กิน
คุณแม่ คุณแม่ไม่ได้หมายความว่า
เชื่อสายตาคนแก่สิลูก แม่ว่ามันจะลำบากนะ เพราะดอกมะลิเนี่ยเขาเป็นคนดีแต่เขาเกิดออกไปแนวหน้าล่ะ และอีกคนของเราก็ท้องโตขึ้นเรื่อยๆนะลูก โอ้ยแม่กลุ้มใจจริง
อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วค่ะ จะไม่ห้ามไม่ให้มันเกิดคงไม่ได้อะ
พอดอกมะลิเอ้ย ทำไมนะถึงไม่เกิดมาเป็นคนไทยให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
เยอังนะเยอัง จะมีหัวใจทนเกลียดทนชังเขาไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ้าว กินมะม่วงน้ำปลาหวานซะแล้วข้าวปลาไม่กินหรือไงฮะ
นั่นน่ะสิครับ เปรี้ยวขนาดนี้ ไม่รู้ว่ากินไปได้ยังไง
แม่อ่อน
หนูอ่าน
แม่อ่อน
มีอะไรกันอีกเลยสองคนนี้ฮะ
ระวังจะเจอพวกเยอรมันล่ะ ถ้าเขาจำได้จะหาว่าไม่เตือน
จ้าจ้า ขอบคุณจ้า
ก็นั่งลงสิยืนเป็นเสาไปได้
ยืนเป็นเสาไปเถอะนะ วันนี้คุณหลวงอ่ะ กลับบ้านได้แล้ว ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ
ลงออกไปทีนะลูกนะ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องจะคุยกัน ผมขอตัวก่อนนะครับ
ลุงสองคนกลับไปก่อนดีกว่านะ
จ้ะจ้ะ ฉันก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะก็มาบอกเรื่องคุณหลวงนี่แหละจ้ะงั้นเรากลับกันนะ
ลาแล้วนะพ่อนะ
ฉันก็ลาด้วยคงไม่มีอะไรแล้วล่ะจ้ะ ฉันไปก่อนนะ
ทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
สรุป
ขอบคุณมาก ที่ให้เกียรติผม
พอดอกมะลิตก
ผมไปตามหมอก่อนนะ คงไม่นานหรอก
บอกหมอ อย่าฉีดยานะคะ
ที่แท้กลัวเข็มฉีดยานี้เอง คนใจแข็ง ทำไมกลัวเข็ม
ก็มันเจ็บนี่
เจ็บเพราะถูกฉีดยาดีกว่า เกิดคุณเป็นอะไรขึ้นมา ผมจะทำยังไง คุณหลับตาพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวผมก็มา ผมไม่หายไปไหนหรอก ยังไงก็ต้องกลับมาหาคุณวันยังค่ำยกเว้นแต่ว่าตายซะก่อน
ทำไมชอบพูดเรื่องตายจัง
มีคนอยู่ทั้งคน ผมไม่ตายง่ายๆหรอก
จะพูดอีกฉันจะโกรธนะ
ฮิเดโกะ คุณไม่อยากให้ผมตายใช่ไหม
คนไทยเขาถือไง
ตอบไม่ตรงคำถามเลย อยากให้ตายหรือเปล่า
อีกแล้วพูดอีกแล้ว ใครจะไปแช่งอย่างนั้นล่ะ
ก็คุณไง เคยแช่ง อานาตาโอ ไอชิมิสุ คุณพูดสิ คุณรู้ใช่ไหมว่าแปลว่าอะไร
ไหนบอกว่าจะไปตามหมอให้ไงฉันก็ตายพอดีหรอก
ผมจะดูซิ ว่าคุณจะบ่ายเบี่ยง ไม่พูดคำนี้ให้ผมได้ยินอีกนานสักเท่าไหร่
あなた愛して。
สุทน เตรียมตัว ฮิเดโก หลับอยู่หรือเปล่า
เปล่าค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ไปนานหน่อย พอดีหมอเขางานเยอะนะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคนเก่ง
ก็เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวหมอจะตรวจให้นะ
ค่ะ
ไม่รู้ผลจะออกมายังไงนะสิคะ
นี่แม่ถามจริงๆเถอะ ใจแม่อ่อนอยากให้ท้องหรือไม่อยากให้ท้อง
มันก็พูดยากนะคะ ใจหนึ่งก็อยากมีหลาน